เจอกันอีกแล้วครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับทางร้านเราจะมานำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ทางร้านเราจะขายเฉพาะกางเกงยีนรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นครับจะไม่ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มๆรหัส หนึ่งร้อยเก้าสิบหก Made in Poland นะครับวัดจริงเอว สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา แปด นะครับราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ตรงไซส์ท่านไหนนะครับขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะกับทางแอดมินเรานะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับเพื่อนๆทุกคนอ้าวงานตัวนี้เป็นงาน Big E นะฮะ งานตัวนี้เป็น Big เป็น Big E งานตัว E ใหญ่นะครับสวยๆนะครับสีเข้มๆนะฮะเพื่อนๆตัว E ใหญ่นะครับเป็นงาน Big E นะเพื่อนๆนะ โอเคตัวนี้เป็นงาน Big E ครับสภาพสวยๆเข้มๆฮะ ดังนั้นเราขายเฉพาะรุ่นห้าศูนย์หนึ่งรุ่นเดียวเท่านั้นนะ จะไม่ขายรุ่นอื่นเลยนะครับขายกางเกงแค่รุ่นเดียวเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านในนะเพื่อนๆภายในกางเกงตัวนี้ จะมีเป็นรุ่นป้ายแคร์สามใบสี่ใบนะก็ถ้ารุ่นนี้ก็จะ หลังปีสองพันเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ป้ายแคร์สามใบสี่ใบนี้จะเป็นหลังปีสองพันขึ้นมานะครับใบที่หนึ่งก็บรรทัดบนสุดเลย Made in Poland ใบที่สองก็จะบอกวิธีการเก็บรักษาใบที่สองคือใบยาวๆนี้ ส่วนใบที่สาม ใบที่สามน่าจะเป็นรายละเอียดทั่วไปใบที่สี่ใบสุดท้ายนะฮะ ใบสั้นๆนี้ก็จะบอกขนาดไซส์แล้วก็ เลขรหัสสถานที่ผลิตวันเดือนปีที่ผลิตก็จะนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเลข พี โอ สั่งซื้อสั่งจ้าง พี โอ สั่งจัดจัดซื้อจัดจ้างนั่นเองนะฮะแล้วก็เลขล็อตผ้าหรือว่าคิวการผลิตอะไรต่างๆของเขานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อนๆทุกคน กางเกงตัวนี้นะฮะ ผลิตนะครับเอ่อสองเจ็ดสามนะครับ เดี๋ยวนะฮะ สองเจ็ดสาม สองเจ็ดสามน่าจะเป็น สัปดาห์ที่ยี่สิบเจ็ดปีสองพันสามนะครับ แล้วก็เลขรหัสสถานที่ผลิต แปดสองเจ็ดสี่ แปดสองเจ็ดสี่คือเลขรหัสสถานที่ผลิต เลขรหัสรหัสสถานที่ผลิตนี้จะแจ้งให้เรารู้ว่ากางเกงตัวนี้ผลิตที่อำเภอไหนเมืองอะไรจังหวัด อะไรประเทศไหนนั่นเองนะครับถ้าเราหาป้ายตำแหน่งป้ายแคร์ไม่เจอว่ากางเกงตัวนี้มาจากไหนเราสามารถ search หาข้อมูลจากเลขกระดุมได้เลยนะฮะหรือเลขรหัสสถานที่ผลิตเลขรหัสสถานที่ผลิตก็คือเลขกระดุมเม็ดแรกนั่นเองนะครับลูกค้าจะจะเป็นเลขตัวเดียวกันนะฮะเขาเรียกว่าเลขรหัสสถานที่ผลิตแต่เราก็เรียกเลขกระดุมนะฮะตรงๆเป็นความหมายตรงๆนะฮะดูป้ายแคร์กันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมีรายละเอียดอย่างอื่นให้ดูอีกไหม สำหรับกางเกงตัวนี้เป็นรุ่นฉลองหนึ่งร้อยปีจะสกรีนที่กระเป๋าแบบนี้ จะสกรีนฉลองร้อยปีนะฮะ สกรีนเพื่อการันตีว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่าหนึ่งร้อยปีนั่นเองนะฮะต่อจากนั้น ก็จะมีป้ายเลสแบทนะฮะป้ายเลสแบทก็คือ หรือป้าย ที่มีแถบสีเงินอยู่สองขอบข้างนั่นเองนะฮะก็คือใบนี้นะฮะ จะมีแถบสีเงินอยู่สองขอบข้างนะฮะ ถ้าเราใช้กล้องส่องพระส่องดูเราก็จะเห็นในแถบสีเงินเราก็จะเห็นเป็นตัว L แล้วก็ตัว S and Co ย่อมาจาก Levi Strauss and Co นั่นเองนะฮะ กางเกงตัวนี้นะครับเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง สีบลูยีนเข้มๆรหัส หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตรงไซส์ท่านไหนนะฮะ รหัส หนึ่งร้อยเก้าสิบหก Made in Poland เอวขนาดวัดจริง สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา แปด ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ตรงไซส์ลูกค้าท่านไหนขอดูรายละเอียดเพิ่มเติม ถ้าในคลิปนี้ยังไม่ละเอียดพอก็ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมมาทางแอดมินผมได้เลยนะฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการเต็มใจให้บริการครับขอบคุณครับ